วันศุกร์ ฟังนะคะคนเกิดวันศุกร์หาเหตุแห่งบุญหนึ่งเรื่อง ทำบุญให้ได้มากกว่าทุกวันหนึ่งเรื่องแล้วทำบุญทุกวันศุกร์ หมายถึงว่าคุณทำบุญดีอยู่แล้วทุกวันศุกร์คุณต้องทำได้ดีมากกว่าเดิมทุกวันศุกร์เลยค่ะหรือบางคนจะกินเจทุกวันศุกร์กินคลีนทุกวันศุกร์ให้กำไรให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันศุกร์ที่มันดีกว่าทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งเรื่อง เสร็จแล้วสิ่งที่คุณจะได้ฟังดีๆนะคะโอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดา วันศุกร์ไม่ธรรมดาวันศุกร์ก็รู้อยู่แล้วว่ามันสุขสุขสุข คนวันศุกร์ฟังดีๆนะคะ อย่าใช้สมองเยอะ เมื่อไหร่ที่คนวันศุกร์ ไม่เครียด ใช้สมองน้อยๆหน่อย ไม่มีตรรกะเยอะปล่อยวางไว เกิดเหตุอะไรก็ช่างวางให้ไว